ที่จังหวัดตรังแล้งหนัก ครูควักเงินส่วนตัวซื้อน้ำให้นักเรียน ชาวบ้านต่างก็ซื้อน้ำใช้กันค่ะ
น้ำจากไหนใช่
ภัยแล้งในจังหวัดตรังเริ่มขยายวงกว้างค่ะ โดยเฉพาะบริเวณพื้นที่แนวชายฝั่ง ซึ่งเกิดปัญหาขาดแคลนน้ำซ้ำซากในช่วงหน้าแล้ง
แล้วพ่อวันนี้พอใช้แล้วอุ้งข้าวไปได้
ล่าสุดที่บริเวณบ้านมดตะนอยหมู่ 3 ตำบลเกาะลิบง อำเภอกันตัง จังหวัดตรังค่ะ ซึ่งเป็นชุมชนมุสลิมชุมชนใหญ่ อาศัยอยู่กันประมาณ 200 ครัวเรือน รวมทั้งโรงเรียนและมัสยิดกำลังได้รับความเดือดร้อนอย่างหนักจากการขาดแคลนน้ำมาตั้งแต่เดือนธันวาคมที่ผ่านมาค่ะ เนื่องจากระบบน้ำประปา ซึ่งเดินท่อระบายน้ำดึงน้ำมาจากอ่างเก็บน้ำบ้านเขาพลูนะคะ แหล่งน้ำดิบในตำบลบางสักอำเภอกันตัง ซึ่งอยู่ห่างจากพื้นที่ไปประมาณ 15 กิโลเมตร เข้ามาใช้ในพื้นที่ แต่ขณะนี้เกิดปัญหาไม่มีน้ำประปาไหลมา หรืออาจจะมีน้ำไหลมาบ้างในบางช่วง แต่ไม่เพียงพอค่ะ เพราะขาดหายไปหลายวัน ขณะที่พื้นที่ปลายน้ำแรงดันน้ำไม่พอ
รอบแล้ว
ขณะที่โรงเรียนมัสยิดซึ่งมีบ่อน้ำตื้นสำรองด้วย
ค่ะ ค่ะ
แต่ก็ไม่เพียงพอในช่วงหน้าแล้งค่ะ โดยเฉพาะทำให้ทางครูต้องควักเงินในกระเป๋า ซื้อน้ำมาให้นักเรียนได้ใช้ในโรงเรียนทำให้เดือดร้อนหนัก ประชาชนต้องซื้อน้ำใช้ถังละ 140 บาท
อ๋อ
ขนาด 200 ลิตรค่ะ
อ๋อ
ผู้สูงอายุก็ต้องใช้เบี้ยผู้สูงอายุซื้อน้ำกันเองนะคะ
จบปลูกปักนี่วันนั้นเลย
โดยในพื้นที่ขาดแคลนน้ำมาตั้งแต่เดือน
อืม
หลังจากนั้นก็
ธันวาคมที่ผ่านมาค่ะ พร้อมระบุเป็นปัญหาซ้ำซากเช่นเดียวกัน ชาวบ้านบางส่วนประมาณ 20 ครัวเรือน
พอได้จ่ายเลยชุนตาเรือ
มีบ่อน้ำตื้น แต่หน้าแล้งน้ำก็น้อย ไม่เพียงพอเช่นกันค่ะ ส่วนครัวเรือนที่เหลือขุดบ่อน้ำตื้นใช้ไม่ได้
บนนี้จะจ่ายได้ตลอดเลย
เนื่องจากน้ำเค็มเข้าถึง
ครับเมงครับ
โดยชาวบ้านที่ไม่มีบ่อน้ำตื้น
เดี๋ยวผม
หากเป็นช่วงหน้าฝนก็จะรองรับน้ำฝนไว้ใช้ แต่พอมาถึงหน้าแล้งน้ำฝนที่รองไว้ก็หมดค่ะ
เหมือนเราวันก่อนผมออกไป
เดี๋ยวเราไปฟังเสียงสะท้อนจากชาวบ้านกันนะคะ
ไม่ตึง
อ๋อค่ะ
ปลาโนเปมันต่ำ ถึงปลานี้มันเปมันสูงมันไม่ขึ้น
ค่ะ
ไม่มา
อืม
600เลยพ่อกินหรือเดือนหนึ่งหนึ่ง
อืมตึง
ตำไรก็ตำไม่โรด
โซน้ำไหม
ซื้อแล้วไม่ซื้อหมู
ตั้งแต่ไหนอะ
ตั้งรอยซิ ตั้งอันเม้น
ตั้งแต่ไหน
ไม่ตั้ง ตั้งไหนอ่ะ
เอาเบียร์ไหนเสื้อคะ
การแล้วปตู้ตู้ใต้ใต้แบบนั้นนี่ได้มา600แต่เก็บเลยเก็บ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 ไว้ บางทีผมไม่โป้ก็ห้าก็ลูกมั่ง
ถึงเสื้อมานานแค่ไหนแล้วเนี่ย
ว่า เรา2 เดือนเรือละมึง
อืม
ประมาณ2 เดือน3 เดือนแล้วแหละ
อ๋อ
บนน้ำมันน้ำหมากนี่แต่มันปัญหาครับอะไรไม่รู้ปัญหากับแป๊บกับอะไรก็ไม่รู้
ไม่รู้สาเหตุเลยใช่ไหม
ที่มันไม่มา
ตึงแล้วมันไม่มาเอาเลยเหรอคะ
มันมากันหลังที่นั้นหลังที่ก็มาละกลางคืนนั่นจงกลางคืนนั่น
มามากไหม
ก็ได้และเก็บเอาได้แต่โอ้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 ยน้องตั้งใหญ่ๆไปโชว์แต่ขึ้นช่วงมันไม่ขึ้น
อ๋อ
อันนั้นนี่
แต่นานๆต่อมาที่เยอะ
ฮันเลย
ตึงอยู่กันกี่คนนะคะแต่บ้าน
ที่บ้านนั้น5 คน
อ๋อ ตึงเดือดร้อนเลยนะ
ไม่ต้องแรง เดือดร้อนปันปรือ
ยายให้เขาช่วยไหมอะคะยายให้เขาแกไหม
แล้ว อันนี้ต้องการปานนั้นเนี่ยเบอร์มากี่ปีแล้วนี่
ฮะ
เบอร์มือก็ไม่ผ่านสักอัน เบอร์
อืม
มันอันคกมาเสียงอะไรก็ ปีนี้ให้ได้ผมจัดแจงให้ทำให้ น้ำเลย พอได้ไปแล้วก็มาค่ะปนีนี่
อืมสุนนะ
ชุน
บนไหนอะเสียง
กำไรคนนี่
ค่ะ
ไม่รวยว่าพรือ
ค่ะ
ก็ผมเนี่ยเพิ่งส่งเตียวเลย แล้วก็นาที่3 ที่เตียว
ว่าคะ
ประมาณ3 ที่เตียวครับ
ตามที่เที่ยว พาไปใช่
ชายมั่งอาบมั่ง เพราะผมอยู่ริมคลองเลยการริมคลองน้ำเค็มมันก็คืออยากให้แก้เลยแก้ด่วนๆเลยช่วงหน้าแล้งนี่แหละ
อืม
หน้าฝนไม่ต้องห่วง
เออ
คือได้รองน้ำรับได้เลย เดือนหน้าเนี่ยถือศีลอด
ค่ะ
เขาทำละหมาดกันวันละ4-5 เวลา ต้องอาบน้ำ4-5 ครั้งนั่นแหละต่อวัน
อืม
ครับผมลำบากตรงนั้นแหละ
ทีนี้เป็นปัญหาเลย
ปัญหาใหญ่เลยแหละ
ก็อยากให้ชลประทานเขาเร่งแก้ไหมคะ
ก็ ด่วนเลยถ้าเป็นไม่ได้ด่วนเลย กว่าจะถึงวันนั้นเนี่ยวันถือศีลอดนั่นแหละ
อืม ช่วงสูญเสียเราต้องอาบน้ำกันวันละหลายรอบ
ก็อย่างว่าแหละอิสลามเนาะ
ค่ะ
การทำละหมาดเป็นสิ่งใหญ่เลยทางศาสนา
โอ้ ต้องเร่งแก้เลยนะคะ
เร่งแก้เลยแหละถ้าทำได้
อืมแสดงว่าเราก็ห่วงช่วงเดือนหน้าเลย
ใช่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 
โอ้
แต่ถ้าหน้าฝนไม่
อันนี้หอถังครับหอถัง
ถ้าจะให้มีการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าอย่างเร่งด่วนนี่
ผมว่าถ้าอยากให้แก้ปัญหาเฉพาะหน้าก็ ให้ทางอยากให้ทางประสานงานทางอบตหรือว่าอบจ ให้มาให้เอาน้ำข้างนอกเข้ามาเติม ในหอถังตรงนี้เพื่อจะสูบขึ้นแล้วก็ปล่อยให้ พี่น้องในชุมชนบ้านมุตตะนอย เพื่อได้ใช้บริโภค
โรงเรียนก็มีปัญหาด้วยใช่ไหม
โรงเรียนก็มีปัญหาครับมัสยิดก็มีปัญหาแต่โรงเรียนมันอยู่ บนบกมันสามารถใช้บ่อน้ำตื้นได้และมัสยิดก็ใช้บ่อน้ำตื้น ของมัสยิดได้ แต่เป็นห่วงโซนท่าเรือจากท่าเรือเข้ามาในหมู่บ้านแล้วก็อีกมีจุดหนึ่งอยู่ใน ลุ่มน้ำเค็มด้วย ที่ขาดน้ำอยู่ เดือนหน้าเป็นใช่วันประมาณวันที่11หรือ12จะเริ่มเข้าสู่เดือนถือศีลอดของมุสลิม ครับปัญหาว่าอยากถ้าไม่มีน้ำตรงนี้บางทีพี่น้องกลับจากทะเลจะไม่มีน้ำที่อาบหรือว่า ทำอาบแล้วก็มาละหมาดบางทีมันก็ บางทีมันต้องใช้น้ำเยอะ
ก็อยากให้เร่งแก้นะคะ
ครับต้องการให้เร่งด่วนเลย
Trangstory Thailand รายงาน